สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สำหรับผลของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ แป๊บนึงนะ อ่ะวันที่ ยี่สิบห้า แอดให้เด่นที่ เก้า กับ สาม ไปหลุดไปนะคะ แต่ว่าผลมาใน ในอ่า ในชุดกันนะคะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ นะคะ ในตารางแอดก็ไม่มีตัวเด่นก็ไม่มีแต่มาในชุดกันนะคะสำหรับล่างของ หก ตัวแล้วก็ล่างของ สี่ ตัวนะคะ มาในชุดกันเนาะอ่ะตามต่อแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้ว อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะเพราะว่าสูตรการคำนวณไม่แน่ไม่นอน แล้วก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนนะคะ อ่ะตามกันต่อที่ตัวเด่นนะคะ พี่ๆจ๋าตามกันต่อที่ตัวเด่น ได้ตัวเดิมก็นำตัวเดิมมาแบ่งปันเด้อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่าสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะว่าเข้ากลุ่มแนวทางหรือว่าจะส่งสติกเกอร์หาแอดนะคะแอดก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่ง อ่ะกลับมาที่แนวทางของเรานะคะ ตัวเด่นของแอดนะคะแอดให้เด่นไปที่แปดนะคะ ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ หนึ่ง สี่ หก หกหรือเก้านะคะหกหรือเก้า เด่นที่ศูนย์นะคะ แล้วก็เด่นที่สี่ จะมาไหมเนาะตัวเดิมพี่น้องจ๋าแอดคำนวณได้ตัวเดิมก็นำตัวเดิมมาแบ่งปันนะคะ อ่ะสำหรับศูนย์นะคะแอดมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์แปดถ้าใครไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะสามตัวก็เช่นกันสำหรับเด่นที่สี่นะคะแอดมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก แล้วก็สี่แปด นะคะ อ่ะตามต่อกันที่ชุดกันนะคะ ชุดกันแอดมีอ่า แปดสองนะคะ แปดหก หกสอง แล้วก็แปดแปดนะคะ มีเบิ้ลมาด้วยนะรอบนี้ อ่ะ มาดูตัวที่แอดเน้นเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ชอบค่อยตามนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่า ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่ศูนย์แอดเน้นไปที่ศูนย์สอง เน้นไปที่ศูนย์สองแล้วก็ ศูนย์หก นะคะพี่ๆจ๋า ใครไม่ชอบศูนย์หกกลับหัวเป็นศูนย์เก้านะสำหรับสี่นะคะแอดเน้นไปที่ อ่า สี่สองนะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่สี่สองแล้วก็สี่แปดเนาะ ชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่แปดสอง แล้วก็แปดหกนะถ้าใครไม่ชอบกลับหัวเอาเด้อ อ่ะ ศูนย์หกหรือศูนย์เก้านะคะแปดหกหรือแปดเก้า แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดยกให้ดูใกล้ๆนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ